อ่าเพลงสุดท้ายนะครับ ขอแบบสนุกสนุกนิดนึงแล้วกันนะ เพลงนี้เป็นซิงเกิลใหม่เหมือนกันครับ ไม่ใช่ของผมอีกแล้ว ของพี่ว่านนะฮะ เคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินใช่ไหมครับใครเคยได้ยินพอช่วยปรบมือเป็นจังหวะนิดนึงนะฮะ คนมีกล้องอยู่ไม่ต้องปรบนะฮะเดี๋ยวกล้องตก จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนในเดียวได้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถึงมีฉันให้เธอหลับฝันได้อุ่นลืมภูมิที่เป็นปลาย เธอหากเธอร้อนก็บอกฉันเธอคือว่าหนาวก็บอกกันถ้าผมจะหนาวแค่อยากจะแพ้ไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันจะไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเลยไปกับฉันถอดชุดเพื่อรุงพลังได้ไหมรังเกียจใช่ไหมนวดไหล่ได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่ป่วยก็คงหายดี ที่กลับมาจากฝันดี จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมที่เธอเคยทำเมื่อวันวาน ในวันที่ฉันไม่มีใครยังมีเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้ เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอกลับฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แค่ในรายนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ และฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ นอนตักใช่ไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉันนะถอดชุดเพื่อรุงพลัง รังเกียจ นวดไหล่ได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ถ้ากลับมาจากฝันดี ว่าเอาให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที จะมีแต่เธอที่แสนดีจะอยู่กับเธอ วิ่งไปไหน
ฮ่า ฮ่าโอ้ข้างหลังมันมากนะครับ เต้นเป็นเพลงร็อกเลยนะพี่ วันนี้ใครที่โยกได้นะฮะ นี่ดูตัวอย่างนี่ครับตัวอย่างที่ดีอยู่ด้านหลังนะฮะ
ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ นอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉันถอดชุดเพื่อรุมพลัง รังเกียจ ดวงใจได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ให้กลับมาจากฝันดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
โอ้
นี่ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ โอ้โห ครับผมต้นนะฮะวันนี้มาที่นี่รู้สึกไงบ้างฮะ
อ่า ก็ดีครับผม
เหมือน เหมือนมาเหมือนมาเจอป้าป้า
เหมือน
พูดเล่นวันนี้มาเจอเหมือนเหมือนกลับบ้าน
คุณคุณว่าใคร คุณว่าใคร
ฮะเหมือนได้กลับบ้าน
เออ
ไม่ได้ร้องเพลงให้ญาติผู้ใหญ่ฟัง
เออ
อ่ะอันนี้น้องต้นพูดเอง
ไม่ใช่ครับ ล้อเล่นล้อเล่นอันนี้ขายขายของกันอยู่ร้านไหนครับผม
อ่า
ไม่ไม่มีใช่ไหมฮะ
ร้านไหนบ้างคะ
ครับผมอ่ะ
ไม่เขามาดูมาดู
อ่าตอนนี้หนึ่งฮะถามถึงผลงานช่วงนี้ก่อนฮะ
ครับ ผลงานช่วงนี้นะฮะ
ครับผม
ก็ที่บอกไปตะกี้เกินเกินไปช่วงนี้มีละครนะครับ
ครับผม อ่า
เรื่องอ่าเรื่องอะไรนะ เศรษฐีข้างเขียงมันจบไปแล้ว ถ่ายจบไปแล้วยังไม่ได้ออก
เออ
จบไปแล้วนะคะ
นะครับ โดนดองไว้อยู่นะฮะแต่ว่าปีนี้คงได้ดูกันนะครับตอนนี้เป็นซิทคอมซิทคอมทางช่องห้าวันอาทิตย์นะครับระเบิดเถิดเทิงระเบิดเถิดเทิงนะฮะ
อ่า ครับผม อ่า
เห็นเห็นนิ่งๆอย่างนี้ความจริงก็แอบมีขำๆบ้าง
แอบมีขำอยู่บ้าง
ฮาฮาบ้าง
อ่าแล้วก็จะ
เคยสัมภาษณ์ฮะ
ฮะ
ตลกนี่คือแฟนคลับนี่ลงไปอุจจาระเล็ดข้างล่างเลยนะฮะ
ทำไมคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
จริงๆแล้วเราเคยเจอกันบ่อยมาก
ขำมาก
เคยเจอกันบ่อยมากเลยนะฮะ
ครับผมในเอ็ม ที วี
ใช่
ขี้แตกคารูตูนนะฮะจำได้ดีทีเดียว
เออ ใช่ครับ
โอเคชื่นชอบกันเลย
ประโยคนั้นนี่ยังฝังอยู่ในนี้เลยเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่เลยนะเนี่ย
อ่าฮะ
ครับก็ยังมีภาพยนตร์อีกไม่จบนะฮะยังมีภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย
ครับผม
With Love ด้วยรักนะครับมีนามีนาคงจะได้ได้ดูกันนะครับช่วงมีนา
อ่า ครับผม on air แน่นอน
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมนอกจากนี้มีอย่างอื่นไหมครับต้น
อ่าช่วงนี้นะมีอะไรอีกครับแล้วก็จะมีซิทคอมทางทรูฮะ
อ่า
ชื่อเรื่องคู่รักชักศอกนะครับ
โอ้โห
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไม่ต้องตอบแล้วค่ะเดี๋ยวให้เอ่อแฟนคลับมาตอบแล้วกัน
แฟนคลับตอบ
เขาตอบได้หมดเลย
เพราะว่าช่วงนี้ทำอะไรเยอะจนแบบว่าเบลอร์แล้วว่าเราทำอะไรไปบ้างในชีวิตนี้
เออ ถูกต้อง เบอร์ว่ารักแถบ
เออเบลอร์ว่ารักแถบ
เอ
ขอบคุณค่ะ
เบลอร์เริ่มเบลอร์เริ่มครับผมอ่า
เออ ครับผมคราวนี้ต้นฮะ
ค่ะ
ถ้าเห็นแบบ ศิลปินนะครับนักร้องดาราหลายคนนะฮะเขานอกจากที่จะร้องเพลงไปด้วยเขาก็มีกิจการอย่างอื่นด้วยสมมุติว่าต้นเอ้ยซึ่งแพนเค้กเขาก็มีตุ๊กตาหมี
ครับ อ่า ตุ๊กตาหมีอ่ะ
ค่ะใช่
ถูกต้องอย่างต้นถ้าเป็นจะทำธุรกิจเป็นตุ๊กตายางเงี้ย
อันนั้นปล่อยญี่ปุ่นเขาทำไปนะครับ
อ่า
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่เป็นหุ่น
ยามแบบไหน
เป็นหุ่นทอยของผู้ชายอย่างนี้
อ๋อ
เออครับต้นจะทำยังไงบ้างฮะต้น
เป็นอ่า
ครับผมเป็นตุ๊กตาอย่างเงี้ยคือจะทำธุรกิจแล้วอย่างเงี้ย
อยากทำแบบไหน
เออ
ต้องต้องเน้นว่าเป็นตุ๊กตาอย่างเดียวเลยเหรอ
อะไรอย่างงี้
เอาเป็นเป็นอะไรก็ได้อะต้นต้นอยากทำอะไรฮะ
เป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ อ่ะเอาเป็นเรื่องการขายดีกว่า
เออ
ค่ะ
ปกตินี่ก็เป็นคนขายหน้าอยู่แล้วบ่อยๆนะครับผมก็
<laughs> ขายความหล่อ
ขายผ้าแล้วกันฮะ
เออ
เราหน้ารอดไปด้วย
ไม่ใช่
ขายของปกติเนี่ยครับอาจจะทำแบบแบรนด์เสื้อผ้าหรือว่าอย่างนี้หรือว่าอาจจะเป็นขายผลไม้
<laughs> ครับผม เสื้อผ้า ครับผม
อันนี้คนละเรื่องเลยนะเพราะว่าเรามีโอกาสไปทำโครงการทำดีพอดูมาไปปลูกสวนแบบใช้ชีวิตพอเพียงอะไรอย่างนี้ครับก็เลยมีความคิดว่าเออถ้าเราทำเป็นผลไม้ขายแบบว่าปลูกอะไรพวกนี้ขายส่งออกนอกมันก็คงจะได้
อ่ะ ครับผม อ๋อ ครับผม
อ๋อ
รายได้ดีพอสมควร
ถ้าอย่างนี้ก็เป็น SME สิครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ค่ะตอนนี้น้องต้นเขาก็มี
ทำเป็นจริงจังเลยนะฮะแล้วก็เป็นเป็นกิจการแบบยั่งยืนด้วยพี่เพราะว่ามันขึ้นมาตลอดทุกปีได้ดอกผล
ค่ะ
อ๋อ
เก็บเกี่ยวได้ตลอดครับผมใช่ครับ
ใช่เก็บเกี่ยวเรื่อยๆเลย
ก็คือนะถ้าต้นสนใจต้นก็แบบสามารถไปทางด้านนู้นปรึกษาได้
ครับผม
ครับผมการทำธุรกิจนะครับแบบขนาดย่อม
ขนาดย่อม
ปรึกษาได้เลยทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจนะคะการเงินอะไรอย่างงี้
เออ ครับผม เออ
อันนี้ไม่ใช่นะพี่
อ๋อไม่ใช่
อันนี้ต้นเขามีแฟนอยู่แล้วแหม
นอกเรื่องนะ
แฟนคลับอยู่ที่นี่
เออใช่ ไม่กุ้งอะไรแย่เลยเนี่ย
<laughs> อ่าถูก
ไม่แก้นะยุ่ง
โอเคแต่ถ้าจะให้ดีต้นต้องพูดว่า SME ด้วยนะฮะเพราะว่าเผื่อบางทีเป็นแอมเอ่อ
ครับผม
ambassador ของที่นี่นะฮะ
อ่า
ค่ะ
ได้ครับ
เออ ครับผม
SME ครับผม
อ้าว อีกคำหนึ่งต้นสสวฮะ
อย่าลืมนะครับ SME นะฮะ
ครับผมสามารถที่จะประกอบธุรกิจนะครับขนาดย่อมและขนาดขนาด
อ่า
กลาง
กลางได้
ขนาดกลางครับผม
ค่ะ
ครับผมยังไงต้อง
ได้เลยเผื่อวันหนึ่งต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นนักร้องแล้วนักร้องเงินน้อยอาจจะมาทำธุรกิจเล็กๆขนาดย่อมเล็กๆแต่อบอุ่น
ครับผม อ่ะ ครับผม ครับผม
อ่าดีกว่า
ครับผมซึ่งวันนี้ก็ควบคุมนะฮะกับสสวด้วย
ครับผม
ครับผมนี่ก็คือเป็นหนึ่งเรื่องราวดีๆนะฮะที่คุณนั้นสามารถสัมผัสได้
ใช่แล้วนะคะ
ครับผมอ่ะแฟนคลับอยากถามอะไรต้นไหมฮะ
เงียบเลย
วันนี้กินข้าวหรือยัง
อะไรนะ อะไรนะต้นต้นมีแฟนหรือยังอะไรอย่างนี้เหรอ
เออ เอางี้ดีกว่าต้น
โอ้โหเสียงหัวเราะ
มีแฟนเพลง
เป็นไงล่ะแฟนคลับตั้งแต่สายสะดือยังไม่แห้งลกยังไม่แห้งนะฮะจนถึงรุ่นแม่อย่างนี้เลย
เขาเขาหิวนมเขาหิวนม แม่บอกยังห้ามกินนม
เออ
ต้องดูให้เสร็จก่อนให้จบก่อน
เออ ซะอย่างนั้นอ่ะโอ
อ่า
ค่ะ
เคครับผมเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะต้อนนิดนึงครับก่อนที่จะจากกันไปคอนเสิร์ตต่อไปมีที่ไหนบ้างฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คอนเสิร์ตนะครับที่ไหนครับ
ครับ
Impact เหรอ
เมื่อ
เล็กไป
เออ
ช่วงนี้คือจะมีซิงเกิลไปก่อนปล่อยซิงเกิลมาก่อนนะช่วงนี้แต่ว่าก็จะเป็นละครให้ได้ดูกันก่อนแล้วก็ซิงเกิลก็จะทยอยปล่อยออกมานะครับ
ครับผม อ่า ครับผม
เรื่อยๆก็ติดตามกันแล้วกัน
อ่าเอาเป็นว่าใครสนใจก็สามารถสอบถามแฟนคลับของต้นได้เลยนะฮะ
ถูก
ครับผม
บัตร หกพันห้าร้อย ก็ซื้อไปมาเรียบร้อยแล้วสุดยอดมาก
ค่ะ
บัตร หกพันห้าร้อย นี่แค่หน้าประตูนะ
ๆถูก
หน้าประตูเท่านั้น
เข้าไปข้างในเป็นพวงเลยใช่ไหมฮะ
เข้าไปข้างในยี่สิบบาท หกพันห้าหน้าประตู
เออ
ครับผม
โอเคครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆนะครับให้กับต้อน เอฟ สี่ ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วเดี๋ยวเราติดตามผลงานต้อนครับครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับอ่ะโอเคจบไปเรียบร้อยแล้วนะต้อนเอฟ
ค่ะ
สี่
ใช่แล้วนะคะอ่ะเมื่อกี้เห็นน้องต้อมไปแล้ว
ครับผม